สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาปลูกมะระนะคะ ไว้ทานค่ะ ปลูกง่ายค่ะ มะระไทย มะระของญี่ปุ่น ถ้าปลูกในกระถางเนี่ยก็ใช้วิธีเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ วิธีดูแลเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปลูกง่ายมากด้วยค่ะ ให้ลูกเยอะ
ค่ะเราก็จะมาเริ่มปลูกมะระกันนะคะ นี่ค่ะใช้กระถางค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็มีรูระบายนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ก้อนหินนะคะ ใส่ก้อนหินลงไปสักประมาณ สูงสักประมาณ3เซนนะคะ เพื่อที่เราจะระบายน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปค่ะ ก็ให้เหลือไว้ที่ขอบนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ สักประมาณ2นิ้วนะคะ จากนั้นก็จะขุดรูตรงกลาง แล้วก็เอาต้นกล้าของมะระนะคะ เนี่ยลองเทียบดูก่อนว่าเราจะใส่หลุมประมาณตรงนี้นะคะ โอเค จากนั้นก็รดน้ำก่อนนะคะ ค่ะ ก็รดน้ำใส่เข้าไป จากนั้นก็จะใส่ต้นกล้าลงไปนะคะ เวลาคว่ำต้นกล้าก็ทำแบบนี้ก่อนนะคะ อย่าดึงขึ้นนะคะ เดี๋ยวรากเขาจะช้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป โอเค แล้วก็กบค่ะ แล้วก็กดเบาๆนะคะ โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วก็เวลาที่ แล้วก็รดน้ำนะคะ เวลาที่จะปลูกนะคะ ควรเป็นแบบว่าตอนเย็นดีกว่านะคะ เพราะว่าเราปลูกตอนเย็น ช่วงกลางคืนเขาก็จะได้ฟื้นตัวนะคะ เพื่อที่จะมาสู้แดดได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีปลูกมะระในกระถางนะคะ แล้วต่อไปเนี่ยแหม่มก็จะเอาไปวางตรงที่แหม่มทำค้างไว้ให้เขานะคะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ ที่เกาะบ้านเป็นเน็ตสีน้ำเงินสีเขียวเนี่ยค่ะ อันนี้วิธีทำแหม่มก็ทำไว้ให้แล้วนะคะ อีกคลิปนึงนะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ โอเค แล้วแหม่มก็จะยกเนี่ยค่ะ ยกต้นมะระของแหม่มเนี่ยเอาไปไว้ข้างในนะคะ ค่ะแหม่มก็เอาไปวางข้างในเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพอเขาพันมาสักหน่อยแหม่มก็จะเนี่ยค่ะจับเขาพันออกมา แล้วก็ พอเขาโตสักหน่อยนะคะใบล่างๆที่ติดดินนะคะพยายามเด็ดให้โปร่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยว แมลงเขาจะมาทำรังนะคะแล้วเดี๋ยวพอสูงสักประมาณ70เซนก็เด็ดยอดนิดนึงนะคะเขาก็จะแตกค่ะ นี่ก็ปลูกไว้หลายกระถางเลย ปีนี้ข้างนอกนี่ปลูกเป็นดอกไม้นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะปลูกไว้ละนี่ค่ะ3ต้นนะคะ มาละ แล้วก็เนี่ยค่ะทำคานทำให้เขาเกาะ เขาจะได้เนี่ยค่ะบังแดดที่หน้าต่างนะคะยอดกับลูกก็กินได้ด้วยที่ญี่ปุ่นไม่ต้องกลัวงูอะค่ะไม่มีงูนะก็เลยทำได้นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปเล่นกับโนอากันค่ะ โอ้โห
はいはいはい、ちょうだい。
สะบัดโอ้โห
おお、上手上手。ほほー。
สะบัดก่อนตากด้วยนะโอ้โหสะบัดสะบัด จิตากไม่เป็น
ちょうだい、ちょうだい、
<laughs> ให้พ่อลูกให้พ่อสิ
ちょうだい。はい。はい、サバ15ครั้งがเขาเป็นเนื้อมันนะ
สะบัด15ครั้งแล้วผ้าจะนุ่มโนอาสะบัดสะบัด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้
<laughs> 10แล้ว
พอทำ5ครั้งก็ได้
<laughs>